เอาละครับ เอาละครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ด้วยกันนะครับ เอาละครับ เราจะมาเล่นเกม Minecraft ด้วยกันนะ ด้วยนะครับเราจะมาเล่นเป็นทีมแล้วก็โอ้มึงพูดเหี้ยอะไรไม่เดี๋ยวกูจะพูดประกาศให้ไอ้เหี้ย มึงจะมาไหมมึงมานี่มึงมามึงตอบกลับตอบกลับสิ กูว่าแล้วมึงไม่ตอบกลับ ปึ๊บผมขอดูมันเป็นทีม ผมจะอยู่ทีมใครหรือเปล่า โอ้โห เอ้ยขอตัดต่อคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ คุณทุกท่าน กลัวว่านานก็ เอาเลยครับมันก็มาอยู่นะ นี่มันมาแล้วนะครับโอ้ยเตรียมพร้อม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  ปึ๊บโอ้ ชิบหาย ขออีกครั้งหนึ่ง ท้าย ไอ้นะครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เว้ยมาถึงแล้วเว้ย ปึ๊บขอ เว้ยขอเว้ยขอของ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 ปึ๊บปึ๊บ มึงมานี่ ปึ๊บ ชิบหายอะกู มึงมานี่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 มึงมา กูจะได้ของที่กูต้อง ที่กูเอาชิบหาย ปึ๊บ มึงมาอยู่นิ่งอยู่ มันไม่ดีนะน้อง ไม่เป็นไรหรอกน้อง โอ้โหน้องกลัวอะไรพี่ น้องไม่ต้องกลัวพี่หรอก มึงมานี่ มึงมานี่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  โอ้โห ไหนไหนไหนแกล้งคนอื่นมันไม่ดีนะ แกล้งคนอื่นมันไม่ดีแกล้งคนอื่นมันไม่ดีโอ้โห โอ้โห คนเทพนี่หว่านั่นมันไอ มานี่ มาเลย โอ้ย โจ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  โจ โจ โอ้โหหนีก่อนดีกว่าขอหนีก่อนแล้วครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้ครับ คือตอนท่าที่จะหนีแล้วครับผมปึ๊บโอ้ย นี่คือตอนที่ผมจะหนีก่อนแล้วครับโอ้โหนะครับตอนนี้วิ่งหนีอย่างรวดเร็วด้วยครับโอ้โห ปึ๊บ แม่มึงมาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงกูมามึงมาเลยมึงมานี่มึงมานี่โอ้โหตอนนี้นะครับ ต้องอยู่ที่โอ้โหต้องหาสีก่อนปึ๊บ หาสีก่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหนะครับตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับโอ้โหไม่รู้มันตามอีกไหมนะครับลองดูก่อน ปึ๊บ โอ้โหปึ๊บตามอีกไหมตามอีกไหมตอนนี้โอ้โหตอนนี้ผมหิวของนะต้องหาของ โอ้โหไม่ตามนะ แต่ ปึ๊บขอกินอาหารสักแป๊บ อยากมาลองกับพี่ นะใช่ไหม มึงมาได้เลย มาลองกับพี่เหรอ มานี่ โจมึงมานี่เลย มึงมานี่มึงมานี่มานี่ แน่จริงก็มาสิแน่จริงโอ้โห ปึ๊บปึ๊บจุ โอ้โห มึงมาสิมาเลยมา โอ้โห โอ้โหปึ๊บ ขอบคุณที่ มึงรู้ด้วยหรือว่ากูจะทำแบบไหน ไม่เป็นไรหรอกผมจะสังหารคนต่อไป สังหารใคร ปึ๊บ นะครับตอนนี้ฮ่า แล้วคนเดียว มึงมามึงมามึงมานี่มึงมานี่ มึงมามึงมามึงมา มึงมาเลยมึงมานี่มึงมานี่โอ้โห เฮ้ยทำไมไหวแล้วกู ทำไมไหวแล้วทำไมไหวแล้ว ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วเหรอครับตอนนี้ โอ้โหโอ้หรือตัวอย่างรวดเร็วเหรอ มึงมาเลยมึงมามึงมา แต่ก็ดีที่มึงโง่ มึงไม่มาฆ่ากูเหรอกูใช้ตัวละครกาก อ่าฮะ นั่น เจอเพื่อนแล้วล่ะ นะครับโอ้โหตายเลย ปึ๊บ ได้ของอะไร ได้ของอะไรได้ของอะไรตอนนี้ ได้ของอะไร ปึ๊บค่ะตอนเบียร์ต้องไปหามันก่อน ต้องไปหาเขาก่อนค่ะ ไปหาเขาก่อน มันดูก่อน คิดว่าเขาไม่ มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ โอ้โห มึงมานี่ มึงมานี่คิดว่ากูไม่เห็นโอ้โห ก็ถือว่ายากกันนะ จ้ามึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอมึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอมึงคิดว่ากูไม่เห็น คิดว่าผมไม่เห็นนะ โอ้โหมหัดคิดว่าผมไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ก็หาได้แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  ปึ๊บไปเล่นต่อ เฮ้ยถึงเวลาที่ผมต้องหาของก่อนแล้วครับ ตอนนี้แหละที่ผม ต้องการ ตอนนี้แหละครับที่ผมต้องการนะครับ ปึ๊บ หลีกอย่าง รวดเร็ว เตรียมพร้อมเลยครับตัวนี้ ผมเตรียมพร้อมเลยเหรอตรงนี้ ไม่รู้มันมาหรือยัง ไปดูกันเลย มึงมาเลยไอเออไอเออไอเออมึงมาสินายจิมก็มา มึงมา มึงมาเลย มึงมา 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 มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนแน่จริงมึงก็มาสิแน่จริง มา มึงมา มึงมานี่กู มึงมานี่กูเห็นมันแล้วเหรอ โอ้โห มึงมาเลยมึงมา มึงมา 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 โอ้โห เดี๋ยว และคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วครับ แล้วคนที่ชอบก็ขอกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ